ท่านใดหรือว่าทนายความทนายความท่านใดที่ต้องการนำคำพิพากษาศาลฎีกานี้ไปอ้างอิงนะครับ ก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ตามคำพิพากษาศาลฎีกา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนำชัย Lawyer Channel นะครับ กับผมทนายกฤษเมธนะครับ เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาอยู่กันในหัวข้อทำไมเช็คเด้งถึงต้องรับผิดทางอาญา ซึ่งเราได้รับเกียรติจากพี่ทนายนำชัยนะครับ ให้เกียรติมาแชร์ประสบการณ์กับเราในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนที่เราจะไปสอบถามประสบการณ์จากพี่ทนายนำชัยนะครับ เราต้องมาทำความรู้จักกับเช็คกันก่อนนะครับว่าเช็คคืออะไร เช็คเนี่ยเป็นตราสารรูปแบบหนึ่งนะครับ แทนการชำระหนี้ด้วยเงินสด เมื่อสภาพของสังคมและธุรกิจเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปจากอดีต ซึ่งน่าจะเยอะพอสมควร แล้วก็ความเร่งรีบในการประกอบธุรกิจของนักธุรกิจทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้นักธุรกิจหลาย ๆ ท่านเนี่ยหันมาใช้เช็คกันมากขึ้น เพราะว่าด้วยเหตุผลประการใหญ่ ๆ เลยก็คือเราจะไม่ต้องพกเงินสดเป็นจำนวนมากเพื่อไปชำระหนี้ให้แก่กัน แล้วก็อีกทั้งยังอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในการติดต่อธุรกิจค้าขาย ดังนั้นเนี่ยเช็คเนี่ยจึงเป็นเครื่องมือทางการเงินหนึ่งที่นิยมใช้เป็นจำนวนมาก แล้วก็ความสำคัญของเช็คเนี่ยคือการสร้างความเชื่อมั่นหรือความมั่นใจสำหรับผู้ที่ถือเช็คฉบับนั้นอยู่ว่าจะได้รับเงินที่ระบุในเช็คอย่างแน่นอน อันนี้ผมเข้าใจถูกต้องไหมครับพี่นาย
ใช่ครับ ถูกต้อง
ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมศึกษาเคยศึกษาเรื่องนี้แล้วก็เคยเห็นผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับว่าเขามักจะใช้คำว่าเช็คเด้ง ซึ่งในความหมายเนี่ยพี่นำชัยให้ความหมายหน่อยได้ไหมครับว่าเช็คเด้งหมายความว่าอย่างไร
ครับคำว่าเช็คเด้งนะครับ มันก็เป็นภาษาพูดเนาะ ชาวบ้านก็เรียกติดปากกันว่าเช็คเด้งนะครับ แต่ภาษาที่กฎหมายใช้ก็คือใช้คำว่า ธนาคารเขาเรียกว่าธนาคารเช็คนั้นถูกธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงินนะครับ ก็หมายความว่าเราได้รับเช็คมานะครับ แล้วเอาเอาเช็คนั้นไปขึ้นเงินตามระเบียบและวิธีการของธนาคาร แล้วก็ธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงิน ไม่ว่าจะด้วยเหตุใดก็ตามนะครับเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นเรียกว่าเช็คปฏิเสธการจ่ายเงินนะครับ หรือที่เรียกว่าเช็คเด้งนั่นเองนะครับ
หมายความว่าเมื่อเมื่อธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงินเนี่ยก็จะมีวิธีการทางกฎหมายต่างๆที่มีหลายวิธีที่ทำให้เราสามารถ นำเช็คไปไปทวงถามนู่นนี่นั่นได้ ซึ่งหากไม่ได้รับชำระเงินเนี่ย บางเคสหรือบางกรณีเนี่ยมักจะเป็นความผิดทางอาญา ซึ่งตามพรบเช็คที่เราน่าจะรู้จักกันเนี่ย กำหนดองค์ประกอบความผิดทางอาญาไว้ว่ายังไงบ้างครับ
ครับก็การออกเช็คนะครับ มันจะเป็นความผิดอาญาก็ต่อเมื่อมันมีการออกเช็คโดยที่มันมีเข้าองค์ประกอบตามที่กำหนดไว้ในพรบเช็คนะครับ <coughs> ก็จะมีต้องเป็นการออกเช็คนะครับ ประการแรกนะครับ ต้องเป็นการออกเช็คเพื่อ ชำระหนี้ที่มีอยู่จริงนะครับ แล้วก็หนี้นั้นต้องบังคับได้ตามกฎหมายนะครับ แล้วก็ต้องเข้าองค์ประกอบ อีกหลายประการนะหนึ่งเช่น เป็นการออกเช็คโดยที่มีเจตนาไม่ให้ใช้เงินตามเช็คนั้นนะครับสองเป็นการออกเช็คโดยที่ในขณะที่ออกเช็คไม่มีเงินในบัญชีตามเช็คนั้นหรือสามถอนเงินออกไม่ให้มีเงินเพียงพอตามที่จะสั่งต้องสั่งจ่ายเช็คหรือสี่ที่ มีคำสั่งให้ธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงินโดยทุจริตนะครับ ซึ่งองค์ประกอบทั้งหมดที่ผมบอกมานะครับก็มันมันก็ต้องอยู่ภายใต้องค์ประกอบแรกที่ผมบอกก็คือหนึ่งต้องเป็นการออกเช็คเพื่อชำระหนี้ที่มีอยู่จริงแล้วก็หนี้นั้นต้องบังคับได้ตามกฎหมายนะครับ
หมายความว่าถ้าเราออกเช็คเพื่อชำระหนี้อย่างเช่น ชำระหนี้ที่ผิดกฎหมายอย่างเงี้ยก็คือไม่ไม่ไม่สามารถเอ่อเข้ากรณีนี้ได้ถูกไหมครับ
ใช่ครับก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเป็นการออกเช็ค เพื่อชำระหนี้การพนันแบบนี้นะครับ แม้ว่าแม้ว่าเช็คการพนันแม้ว่าหนี้การพนันจะมีอยู่จริงแต่หนี้นั้นมันมันเป็นหนี้ที่บังคับไม่ได้ตามกฎหมายอันนี้มันก็ฟ้องคดีหมายถึงว่าเช็คนั้นก็ไม่เข้าองค์ประกอบความผิดอาญาหรือนะครับแม้ว่าหนี้นั้นจะมีอยู่จริง แต่หนี้นั้นบังคับไม่ได้ตามกฎหมายการออกเช็คก็ไม่เข้าองค์ประกอบความผิดอาญายกตัวอย่างเช่นนะครับตามที่กฎหมายกำหนดเรื่องการกู้ยืมเงินนะครับ การกู้ยืมเงินเนี่ยกฎหมายกำหนดว่าการกู้ยืมเงินตั้งแต่ สองพัน บาทเนาะมันต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือถ้าไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือมันฟ้องร้องบังคับคดีกันไม่ได้ กรณีแบบนี้ถ้าเป็นการกู้เงินด้วยปากปากเปล่านะครับไม่ได้มีสัญญากู้หรือไม่ได้มีหลักฐานการกู้ยืมเงินเป็นหนังสือเนี่ยแม้จะออกเช็คเพื่อชำระหนี้เงินกู้นั้นนะครับ ก็ไม่เป็นความผิดอาญาเพราะว่า หนี้นั้นบังคับไม่ได้ตามกฎหมาย แต่ว่าโอเคแหละเรื่องเรื่องที่เอาเช็คไปฟ้องเรียกหนี้ทางแพ่งอ่ะมันก็ยังได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันเช็คนั้นไม่ไม่สามารถฟ้องคดีอาญาได้ครับ
อืมอ่านั่นหมายความว่าเอ่อ นางทางพรบเนี้ยมีความผิดทางอาญาด้วยใช่ไหมครับว่าถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดเราทำผิดจริงเนี่ยจะมีโทษทางอาญาอย่างไงบ้างครับ
ครับครับถ้าการออกเช็คนั้นเข้าองค์ประกอบความผิดอาญาดังที่เราที่ผมพูดเมื่อสักครู่นะครับกฎหมายกำหนดโทษไว้จำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทต่อต่อเช็คหนึ่งหนึ่งฉบับนะครับ
อืมก็คือถ้าออกกี่ฉบับก็บวกไป
ใช่ครับ
อ่า อ่าซึ่งผมมีข้อสงสัยนิดนึงครับว่าในปัจจุบันเนี่ยก็คือมีเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นเยอะมากอย่างเช่นเอ่อในระบบธนาคารหรือ mobile banking เนี่ยเราสามารถโอนเงินได้ทีละทีละหลายๆบาทหรือเป็นจำนวนเยอะๆเนี่ยแต่ว่าทำไมเจ้าหนี้รายใหญ่หรือสถาบันการเงินเนี่ยยังให้เราออกเช็คอยู่ครับ
ครับก็ต้อง บอกงี้ครับว่าแม้แม้ว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีมันมันพัฒนาไปไกลเนาะมันอำนวยความสะดวกกันในลักษณะการโอนเงินผ่านระบบ internet banking หรือว่า โอนเงินอะไรทำนองนี้ก็สะดวกมากขึ้นนะครับโดยที่เราไม่ต้องไม่ต้องพกเงินสดตามที่ ทนายกฤษเมธบอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าทุกวันนี้มันไม่ต้องพกเงินสดเหตุผลที่มันมีการสั่งจ่ายเช็คไม่ต้องพกเงินสดนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยในในในแง่ของการยอมรับในทางบัญชีนะครับและความน่าเชื่อถือ สำหรับกิจการบางประเภทที่ที่เป็นกิจการขนาดใหญ่นะครับ เช็คก็ยังถือว่าเป็น ที่น่าเชื่อถืออยู่พอสมควรในในแง่ของการบันทึกบัญชีนะครับเช่น การโอนเงิน มัน ก็โอนได้สะดวกแต่ว่าในมุมความน่าเชื่อถือที่จะเอาไปบันทึกบัญชีอะไรต่างๆเนี่ยในทางบัญชีระดับที่มันเป็นบริษัทใหญ่ๆเขายังเขายังอยากให้เป็นการสั่งจ่ายเงินโดยเช็คซึ่งมันมันสามารถตรวจสอบที่มาที่ไปได้ว่าเป็นการสั่งจ่ายเช็คให้ใครค่าอะไรมันจะมีเอกสารประกอบหลายๆอย่างนะครับ
ครับแล้วก็เอ่อ เหมือนผมฟังพี่นำชัยเมื่อกี้เหมือนจะมีคำว่าเจตนาทุจริตขึ้นมาด้วยแต่ว่า
ครับ
ถ้าเกิดว่าในขณะที่เราสั่งจ่ายเช็คเนี่ยเราไม่ได้มีเจตนาทุจริตเนี่ยแต่เราถูกฟ้องในคดีเนี้ยนะครับเราสามารถต่อสู้ได้ยังไงบ้างครับการต่อสู้คดี
คำว่าทุจริตเนี่ยนะครับมันมันมันต้องขยายความเนาะแต่เพราะว่าการเป็นที่จะเป็นองค์ประกอบความผิดตามพรบเช็คเนี่ยนะครับ อ่ามันมันกฎหมายเขียนแค่ว่ามีเจตนาที่จะไม่ให้ใช้เงินตามเช็ค ซึ่งนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นบางองค์ประกอบเช่นมีมีเงินบัญชีไม่ไม่ไม่พอจ่าย ถามว่ามีเงินบัญชีไม่พอจ่ายตามเช็คเนี่ยมันทุจริตไหมนะครับซึ่งถ้าเรามองในมุมคำว่าทุจริตชั่วร้ายคงไม่ได้ชั่วร้ายเพราะว่าบางทีมันก็อาจจะสภาพคล่องทางการเงินไม่ ไม่ไม่ไม่คล่องไม่พอจริงๆก็ได้จึงทำให้เงินในบัญชีไม่มีนะครับถามว่าเป็นทุจริตไหมผมผมก็มองว่าไม่ไม่ได้ทุจริตเพียงแต่ว่าการที่มีเงินบัญชีไม่พอจ่ายตามเช็คเนี่ยมันก็อาจจะเข้าองค์ประกอบความผิดอาญาฐาน เขาเรียกว่าออกออกเช็คเพื่อมีเจตนาไม่ให้ชำระเงินก็ได้ นะครับแต่ว่าถ้า เป็นกรณีทุจริตตามความหมายในพรบเช็คก็น่าจะหมายถึงองค์ประกอบสุดท้ายก็คือ มีคำสั่งให้ธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงินตามเช็คโดยทุจริต คำว่าโดยทุจริตหมายก็หมายความว่ามันไม่มีเหตุอันควรตามกฎหมายแต่ในกรณีถ้าเรามีเหตุอันควรตามกฎหมายเช่น เป็นการออกเช็คเพื่อชำระหนี้ค่าสินค้า หรือค่าเช่า แล้วก่อนที่จะถึงกำหนดวันในเช็คนะครับปรากฏว่ามีเหตุที่จะต้องเลิกสัญญาก่อน นะครับเช่นสินค้ามีปัญหาเราต้องการที่จะเคลม ให้ผู้ให้ผู้ขายเนี่ยเขาเขารับผิดชอบอะไรบางสิ่งบางอย่างก่อนผู้ซื้อก็เลยยังยังไม่อยากชำระเงินก็เลยไปขอระงับเช็คไว้ก่อน หรือค่าเช่ามันเลิกสัญญาก่อนแล้วเราสั่งให้ธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงินหรือว่าระงับเช็คไว้ก่อนแบบนี้มันเป็นการที่มีคำสั่งให้ธนาคาร เขาเรียกว่าไม่ไม่ยังไม่ชำระเงินโดยที่ยังไม่ได้ทุจริตเพราะมันมีเหตุตามกฎหมายอยู่นะครับแบบนี้ก็อาจจะถ้าเหตุนั้นฟังได้ก็อาจจะไม่เป็นความผิดอาญาตามพรบเช็คก็ได้
อื แล้วผมเชื่อว่าพี่ทนายเนี่ยเคยมีประสบการณ์ในการทำคดีเช็คมาก่อนผมอยากรู้ว่าถ้าสมมุติว่าเราถูกฟ้องคดีเช็คเนี่ยพี่พี่ทนายนำชัยมีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
ก็เบื้องเบื้องต้นนะครับทนายความเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทนายความที่ไหนก็ตามถ้าเขา จริงผมก็เชื่อว่าทุกทนายความทุกท่านเนี่ยเข้าใจกฎหมายพรบเช็คเป็นอย่างดีนะครับ เวลาได้รับ งานคดีหรือว่าลูกความมาปรึกษาเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบ ข้อแรกก็คือเราต้องตรวจสอบว่าการออกเช็คนั้นนะโดยพฤติการแรงต่างมันเป็นการออกเช็คที่เป็นความผิดอาญาตามพรบเช็คโดยที่มีองค์ประกอบต่างๆตามที่ผมได้บอกไปหรือเปล่านะครับถ้ามันมีเหตุบางสิ่งบางอย่างนะครับ โดยที่ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแต่ว่ามันทำให้พฤติการในคดีออกไปในทำนองว่าไอ้เช็คนั้นมันเป็นอาจจะเป็นเช็ค สั่งจ่ายเพื่อเป็นหลักฐานการเป็นหลักฐานการกู้เงินหรือออกเช็คเพื่อค้ำประกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มันพอมันไม่เป็นความผิดอาญาเช็คตามพรบเช็คเนี่ยเราก็สามารถสู้คดีได้ ซึ่ง โดยประสบการณ์ผมเนี่ยเวลาลูกความเข้ามาพบเนี่ยนะครับเขาก็จะเอาเอกสารอะไรต่างๆมาให้ดู เขาบางบางรายก็จะบอกว่าฉันออกเช็คเพื่อค้ำประกันนะ นะครับมามาหาเราแต่ว่าพอเราดูเอกสารต่างๆมันมันไม่ใช่นะครับพฤติการมันก็เป็นการออกเช็คเพื่อชำระหนี้อันนี้ก็ก็มีอยู่เหมือนกันเยอะแต่บางคนก็บอกว่าโอเคมีเขาเรียกว่ามีคดีเช็คเกิดขึ้นแล้วก็เอาเอกสารมาพอเรามาดูปรากฏว่าเอ้าเช็คนี้มันออกมาเพื่อค้ำประกัน นะครับแล้วก็หรือบางทีเช็คนี้มันออกมาเพื่อเป็นหลักฐานการกู้ยืมเงินถามว่าเราดูจากอะไร บางทีก็ดูจากสัญญากู้ครับ อย่าลืมนะครับว่าบางทีสัญญากู้เราไปโหลดจากอินเทอร์เน็ตหรือว่าไปทำเอาไปเอาสัญญาสำเร็จรูปมาเนี่ยนะครับมันจะมีถ้อยคำในทำนองว่า เพื่อเป็นหลักฐานการกู้ยืมเงินหรือว่าเพื่อเป็นหลักประกันการกู้ยืมเงินเนี่ยจึงผู้กู้จึงมอบเช็คไว้ให้อย่างเงี้ย คือผู้ให้กู้บางรายเนี่ยครับก็ไม่ได้ดูละเอียดก็ไม่ได้ขีดถ้อยคำนี้ออก นะครับไม่ได้ขีดถ้อยคำคำว่าเพื่อเป็นหลักฐานการกู้ยืมเงินหรือเพื่อเป็นหลักประกันการกู้ยืมเงินเนี่ยไม่ได้ขีดออกแต่ไปเขียนเลขที่เช็คไปเลยว่าไม่ได้ส่งมอบเช็คไว้ให้กับผู้กับผู้ให้กู้นะครับ แบบเนี้ยเวลาเราได้สัญญากู้มาเขาได้สัญญากู้มาเขาก็เอามานอนกอดอย่างดีใจว่าเขาได้เช็คไว้แล้วถ้าเกิดเช็คเด้งเขาจะฟ้องอาญาได้แต่พอเวลาจะฟ้องจริงๆไปดูข้อความในสัญญากู้ข้อนี้นะครับคือชนะคดีมาหลายรายแล้วครับ ด้วยด้วยความที่ไม่ไม่ได้รอบคอบในการ ทำสัญญานะครับ
อ่าสอบถามพี่ทนายนำชัยนิดนึงครับว่าถ้าในมุมของลูกความหรือเมื่อบางบางบางท่านเนี่ยก็คืออยู่ดีๆก็มีหมายศาลหรือหมายเรียกเนี่ยมามาที่บ้านบอกว่าเออถูกฟ้องคดีเช็คเนี่ยเออพี่นำชัยพี่ทนายนำชัยเนี่ยจะมีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
ครับ ครับเบื้องต้นถ้าได้รับหมายเรียกจากพนักงานสอบสวนนะครับหรือว่าคำหมายหมายหมายเรียกจากศาลก็ดีในความผิดตามพรบเช็คนะครับเบื้องต้นก็ต้องก็ต้องเข้าพบทนายความก่อนนะครับเพื่อให้ทนายความเข้าตรวจสอบ ว่า เช็คพิพาทนั้นนะครับมันเป็นมันเข้าองค์ประกอบความผิดอาญา หรือไม่นะครับถ้ามันเป็นความผิดอาญานะครับมันก็มีทางออกต่อไปเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปแต่ถ้าเกิดมันมันไม่ได้เป็นความผิดอาญาเนี่ยเราก็สามารถที่จะสู้คดีได้การสู้คดีในความผิดอาญาเช็คนะครับมันไม่ได้หมายความว่าเราเบี้ยวหนี้นะครับ คือหนี้ทางแพ่งเราอาจจะรับผิดต่อเจ้าหนี้อยู่นะครับแต่การที่เจ้าหนี้เนี่ย เอาคดีอาญามามามาบีบลูกหนี้ด้วยพรบเช็คเนื่องจากว่ามันเข้าองค์ประกอบความผิดตามเช็คเนี่ยอันนี้ก็ส่วนหนึ่งซึ่งซึ่งถ้ามันเป็นความผิดตามอาญาตามความผิดอาญาฐานพรบเช็คจริงๆก็ก็ว่ากันอีกเรื่องนึงแต่ถ้าเกิดว่าบางครั้งมันแต่ก้ำกึ่งเข้าไม่เข้าหรือว่าหรือไม่เข้าเลยแต่เอาคดีอาญามาฟ้องบีบลูกหนี้เนี่ยครับแบบนี้นะครับมันในฝั่งในฝั่งจำเลยก็สามารถสู้คดีให้ศาลพิพากษายกฟ้องในส่วนอาญาได้นะครับหรือบางทีถ้าเจ้าหนี้แกล้งฟ้องนะครับรู้มั่นใจคือข้อเท็จจริงมันชัดอยู่ว่ามันไม่ใช่ เช็คเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดอาญาแต่เอาเช็คนี้มาฟ้องอาญาลูกหนี้เนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นฟ้องเท็จนะครับซึ่งการฟ้องเท็จก็มีโทษจำคุกในส่วนเจ้าหนี้ครับอยู่ดีๆไม่ใช่ว่าเป็นโจทก์อยู่ดีๆกลายเป็นจำเลยเพราะว่าเอาเอาคดีอาญาที่เป็นเป็นเท็จเนี่ยมาฟ้องลูกหนี้นะครับ คราวนี้ในส่วนของ ถ้า เช็คนั้นมันเป็นความผิดอาญาจริงๆนะครับจะทำยังไง นะครับเพราะฉะนั้นการการการหาทางออกอันนี้นะครับมันก็มีได้สองกรณี กรณีแรกนะครับก็ต้อง ยอมผ่อน ยอมผ่อนให้กับเจ้าหนี้ซึ่งก็ต้องมั่นใจว่าเราผ่อนได้จริงๆนะครับอันนี้ศาลอาจจะให้เรารับสารภาพแล้วก็ผ่อนในคดีซึ่งถ้าผ่อน ได้ตามเงื่อนไขนะครับก็ศาลก็ ศาลก็จะจำหน่ายคดีหรือว่ายกฟ้องหรือว่า <coughs> รอการลงโทษไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอีกวิธีหนึ่งนะครับเราไม่มั่นใจว่าเราจะผ่อนได้ตามเงื่อนไขไหมเราก็อาจจะขอใช้สิทธิ์สู้คดีไปนะครับสู้คดีไปชั้นต้นศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกาก็ตามนะครับแล้วเมื่อ ก่อนคดีจะถึงที่สุดเราในระหว่างที่สู้คดีก็ต้องเก็บเงินนะครับก็ต้องหาเงินแล้วก็ก่อนคดีถึงสุดก็เอาเงินไปชำระหนี้เจ้าหนี้หรือวางศาล เข้ากับจำนวน เช็คที่เป็นหนี้อยู่นะครับอันนี้ก็จะทำให้ให้คดีอาญาในส่วนเช็คระงับไปเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเป็นคดีเช็คเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจมันมีทางออกหลายทางนะครับ
จำนวนเช็คใช่ อ๋อเพราะเพราะว่าคดีเช็คเนี่ยเป็นคดีที่ยอมความได้ถูกไหมครับ
ใช่ครับคดีเช็คยอมความได้ครับแล้วก็เป็นคดีเช็คที่มันเป็นการยอมความได้แล้วมันมีมันมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะครับ พิเศษอยู่อย่างหนึ่งที่มันนอกเหนือจากเหมือนเหมือนกับความผิดอาญาตามประมวลกฎหมายอาญาก็คือถ้าเป็นความผิดอาญาฐานอื่นนะครับ แม้แม้ว่าเป็นความผิดอันยอมความได้แต่ว่า มันก็เป็นความผิดอยู่ซึ่งถ้าโจทก์ไม่ถอนฟ้องไม่ถอนแจ้งความอะไรต่างๆก็ต้องศาลก็ต้องพิพากษารอการลงโทษ แต่คดีเช็คนะครับถ้าเราเอาเงิน เท่ากับจำนวนหนี้เนี่ย จำนวนตามเช็คนะครับไปชำระหนี้เจ้าหนี้หรือไปวางศาลก่อนคดีถึงที่สุดเนี่ยคดีอาญาเลิกกันนะครับ คือเลิกกันนี่หมายความว่ามันมันมันคือว่ามันระงับไปเลยตามตามที่คือเท่ากับว่าไม่มีความผิดเลยศาลต้องต้องยกฟ้องไปนะครับนั่นนี่คือความพิเศษของคดีเช็คครับ
อืมก็คือถ้าเราเอาเงินไปคืนตามตามตามยอดตามเช็คเนี่ยก็คือ
ครับ
เราก็จะไม่ได้มีพันธะในทางคดีอาญาอีกแล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับถือว่าคดีอาญาเลิกกันแต่ว่าต้องมีข้อระวังนะครับ กฎหมายกำหนดว่าต้องวางก่อนคดีถึงที่สุดนะครับ
อืมก็คือก่อนคดีก่อน ศาลฎีกาพิพากษาหรือว่าก่อนก่อนก่อนที่สิทธิ์ทางทางคดีเนี่ยจะระงับไปถูกไหมครับ
อ่า ใช่ครับก็หมายความว่า สิทธิอุทธรณ์ฎีกายังมีอยู่ก็ถือว่าคดียังไม่ถึงที่สุดครับเช่นศาลชั้นต้นพิพากษาวันนี้นะครับมันยังอยู่ในระหว่างที่เราอุทธรณ์ได้อยู่นะครับหรือหรือขยายอุทธรณ์ได้อยู่เนี่ยอันนี้ถ้ายังอยู่ในระหว่างระยะเวลาที่ขยายอุทธรณ์ ก็ถือว่าคดียังไม่ถึงที่สุดครับ
ครับแล้วก็เอ่อสุดท้ายนี้นะครับให้พี่ทนายนำชัยเอ่อแนะนำหน่อยนะครับกับผู้ที่กำลังจะใช้เช็คเนี่ยเพื่อเพื่อไม่ว่าจะเป็นเพื่อชำระหนี้หรือเพื่อประกันหนี้หรือเพื่ออะไรต่างๆเนี่ยมีมีข้อควรระวังยังไงบ้างครับ
ก็ ขออนุญาตแยกเป็นกลุ่มอย่างนี้นะครับว่าในในสำหรับกลุ่มกลุ่มคนที่จะสั่งจ่ายเนาะ สั่งจ่ายเช็คนะครับการสั่งจ่ายเช็คเนี่ยนะครับ แน่นอนว่าเจ้าหนี้ทุกรายเนี่ย เขาเขาเรียกว่าลูกหนี้ทุกรายหรือว่าเจ้าหนี้ทุกรายเวลาเวลาจะสั่งจ่ายเช็คเนี่ย ไอ้คนที่เขาคนที่เขารับเช็คอ่ะคนที่เขาไปรับเช็คก็คือเขาเป็นเจ้าหนี้เนาะ นะครับเขาก็ต้องอยากจะได้เงินตามเช็คแล้วก็ถ้าหากว่าเช็คนั้นมันสามารถฟ้องคดีอาญาได้เขาก็เขาก็ถือว่าเขาได้เปรียบเพราะฉะนั้น ลูกหนี้นะครับก่อนจะสั่งจ่ายเช็คเนี่ย ถ้าให้ข้อควรระวังคือจ่ายเท่าที่จำเป็นคือพูดง่ายๆว่าถ้าถ้ามันสามารถชำระหนี้ด้วยวิธีอื่นได้ หรือหาหลักประกันอย่างอื่นได้ก็ไม่สั่งจ่ายเช็คดีกว่า นะครับแต่ถ้าเกิดสั่งจ่ายเช็คไปแล้วนะครับแน่นอนว่าแม้ว่าบางครั้งมันมีความบกพร่องทำให้มันไม่เป็นความผิดอาญาแต่ว่ามันก็ยังเป็นหนี้ทางแพ่งซึ่งเขาสามารถฟ้องบังคับคดีทางแพ่งได้นะครับอันนี้คือข้อควรระวังของฝ่ายลูกหนี้นะครับว่าการออกเช็คเนี่ยก็คือพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือถ้าไม่ออกได้ก็ดีครับนะแต่ถ้าเกิดว่าออกได้ก็ออกเท่าที่จำเป็นแล้วก็พยายามอย่าออกหลายฉบับเพราะว่าไม่ว่าคุณจะออกเช็คหนึ่งแสนบาท
อืม
ฉบับละหนึ่งแสนบาทหนึ่งล้านบาทหรือว่าฉบับละสิบสิบแปดล้านยี่สิบล้าน โทษเท่ากัน คือจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินหกหมื่นเพราะฉะนั้นถ้าเงินยี่สิบล้านคุณออกเช็คฉบับเดียว นะครับคุณก็คุกหนึ่งปี นะแต่ถ้าเกิดว่าเช็คยี่สิบล้านแต่คุณออกยี่สิบฉบับฉบับละหนึ่งล้านบาทคุณก็ก็โทษมันก็ตามนั้นนะครับเพียงแต่ว่ากฎหมายมันกำหนดให้จำคุกได้ไม่เกินห้าปีสิบปีก็ว่าไปแต่ว่าโทษมันก็คือตามเช็คเลยครับตามจำนวนเช็คเนาะอันนี้ในส่วนของฝ่าย เขาเรียกว่าเจ้าหนี้เนาะเจ้าหนี้ผู้ผู้ส่งเช็คนะครับ
ใช่
ข้อควรระวังของเจ้าหนี้ ผู้ส่งเช็คก็อันนี้ก็เคยผมเคยเจอกรณีที่มันมีลูกหนี้ของหัวหมอนะครับ เขาสั่งจ่ายเช็คนี่แหละนะครับแต่ว่าเจ้าหนี้เนี่ยเจ้าหนี้ไม่ได้ไปรับเช็คเองบ้างก็ดีหรือบางทีไปรับเช็คเองแต่ว่าด้วยประสบการณ์ไม่พออันนี้ก็มีข้อควรระวังนะครับเช็คนั้นเนี่ย มันต้องสมบูรณ์ นะครับเออมันต้องสมบูรณ์หมายความว่ามันหนึ่งมันต้องมีวันที่ คือการจะเป็นความผิดอาญาจริงๆนอกจากนอกจากนอกจากที่ผมระบุไปข้างต้นนะครับมันยังมีองค์ประกอบยิบย่อยนะครับเรื่องความผิดอาญาเช่นเช็คนั้นต้องมีวันที่นะครับ ถ้าเช็คนั้นไม่มีวันที่ กฎหมายถือว่าไม่มีวันวันเวลาที่จะทำความผิดเพราะฉะนั้นถือว่าไม่มีความผิดอาญาเหมือนกันแต่กฎหมายไม่ได้เขียนไว้นะในในประมวลกฎหมายเอ้ยในพรบเช็คไม่ได้เขียนแต่ว่าเป็นแนวคำพิพากษาศาลฎีกาว่าถ้าเช็คไม่ระบุวันที่อ่าก็ถือว่าไม่มีระยะเวลาในการกระทำความผิด นะครับก็ถือว่าไม่มีความผิดอาญาเหมือนกันคราวนี้ลูกหนี้ลูกหนี้ของหัวหมอ นะครับ อ่าใน ใน ต้นฉบับเช็ค ฟังดีๆนะครับ ต้นฉบับเช็คเนี่ยนะครับ เขียนวันที่ให้ นะครับแต่ว่าก่อนที่เขาจะเขียนวันที่ให้เนี่ยครับ เขาเอาเช็คนั้นที่ยังไม่ลงวันที่ไปที่ยังไม่ลงวันที่เนี่ยนะครับไปไปถ่ายสำเนาไว้ อันนี้ตามตามทันนะครับพูดง่ายๆว่าก่อนที่จะเขียนวันที่ให้กับเจ้าหนี้ เช็คนั้นมันมันยังไม่ลงวันที่ เขาเอาไปถ่ายสำเนาไว้ แล้วเวลาเจ้าหนี้มารับเช็คไม่ว่าจะเป็นมารับเองก็ดีหรือว่าให้ messenger มารับก็ดีนะครับ เขาก็จะให้เจ้าหนี้เนี่ยเซ็นรับในสำเนาเช็คว่าได้รับเช็คไปแล้ว แต่อย่าลืมว่าไอ้สำเนาที่เขาถ่ายไม่มีวันที่นะครับ
อ่า
เข้าใจใช่ไหมฮะแต่ต้นฉบับเช็คเนี่ยที่เจ้าหนี้ถือไปเนี่ยมีวันที่เจ้าหนี้ก็เข้าใจว่าเช็คนั้นสมบูรณ์ เข้าใจว่าเช็คนั้นสมบูรณ์แล้วก็คิดว่าสามารถนำไปฟ้องลูกหนี้ได้นะครับแต่พอฟ้องไปนะครับอะไรเกิดขึ้นรู้ไหมฮะ ในเมื่อเจ้าหนี้เขาเซ็นสำเนาเช็คโดยที่ไม่มีวันที่ มันเท่ากับว่าเจ้าหนี้ไปเขียนวันที่เองนะครับ
อ่า
และคราวนี้เวลาฟ้องมาถือว่าปลอมเอกสารหรือว่าฟ้องเท็จนะครับ อันนี้ต้องระวังดีๆอันนี้ผมก็เคยเจอ case study มาครั้งหนึ่งนะครับว่าเวลาจะรับเช็คเวลาในในฝั่งเจ้าหนี้มารับเช็คต้องดูดีๆว่าถ้าเขาให้ถ้าเขาให้เซ็นสำเนาเช็คเนี่ยต้องดูว่าสำเนาเช็คตรงกับต้นฉบับเช็คทุกรายการหรือเปล่า นะครับบางทีถึงขนาดไม่ใช่แค่วันที่นะบางทีสำเนาเช็คยังไม่ลงตัวเงินด้วยซ้ำแล้วต้นฉบับเช็คมีตัวเงินมีวันที่เรียบร้อยปรากฏว่าอะไรเกิดขึ้นก็มันมันก็หมายความว่าเจ้าหนี้ไปกรอกตัวเลขเองไงกับวันที่เองไงฮะนึกออกไหมครับอันนี้ก็ข้อควรระวังของเจ้าหนี้อย่างยิ่งนะครับเวลาคิดตัวเองก็ได้เช็คมาเขาเรียกกระหยิ่มยิ้มย่องดีใจว่าตัวเองมีเช็คแล้วไปฟ้องลูกหนี้เดิมทีเป็นโจทก์กลายเป็นจำเลยฐานฟ้องเท็จฐานปลอมเอกสารนะครับ
ก่อนจากกันไปนะครับผมอยากจะถามทนายนำชัยนิดนึงว่ามีอะไรอยากจะเพิ่มเติมนะครับในสิ่งที่เราตกหล่นไหมหรือว่ามีคำแนะนำเพิ่มเติมจากสิ่งที่เราพูดกันมาไหมครับ
ครับก็มีอีกประเด็นหนึ่งซึ่งจากประสบการณ์การทำงานในในการเป็นทนายความของผมนะครับ เจอ case study ของคดีเช็คค่อนข้างหลายหลายเรื่องนะครับแต่มีเรื่องหนึ่งที่ผมได้รับการ ถ่ายทอดจากผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นทนายความผู้ใหญ่ นะ มีกรณีศึกษาก็คือเป็นคดีเช็คที่มี มูลค่าสูงถึง สิบแปด ล้านนะครับ คดีนี้นะครับศาลชั้นต้น พี่ทนายพี่ทนายผู้ใหญ่ท่านนี้ท่านเป็นทนายความโจทก์นะครับท่านก็สู้คดีมาตั้งแต่ชั้นต้นศาลชั้นต้นเนี่ยยกฟ้อง ก็พูดง่ายๆก็คือทนายพี่ทนายผู้ใหญ่ท่านนี้ก็แพ้คดีเนาะศาลชั้นต้นยกฟ้อง ท่านก็สามารถที่จะขอรับรองดีรับรองอุทธรณ์นะครับศาลชั้นต้น อนุญาตให้อุทธรณ์ในข้อเท็จจริงได้นะครับ ศาลอุทธรณ์ก็พิพากษายืนคือยกฟ้องนะครับ ท่านก็เก่งมากนะครับ ก็สามารถที่จะขอรับรองฎีกาได้อีกนะครับแม้กระทั่งศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์พิพากษายกฟ้องแล้วเนี่ยนะครับท่านสามารถที่จะไปขอให้ผู้พิพากษาที่พิจารณาในศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์รับรองให้ฎีกา ศาลอุทธรณ์ก็รับรองให้ฎีกานะครับคราวนี้ศาลฎีกาก็พิพากษาให้ ว่ามีความผิด
อืม
พูดง่ายๆคือสู้กันสามศาลนะครับสองศาลแรกแพ้ สามศาลที่สามคือศาลฎีกาชนะนะครับ คือถือว่าแกเก่งมากนะครับแต่ว่านัยยะของที่ผมกำลังจะสื่อสารไม่ไม่ใช่เรื่อง เรื่องแพ้หรือเรื่องชนะคดีแต่ว่า ผมกำลังจะสื่อสารนัยยะที่ว่าเช็คสิบแปดล้านเนี่ยนะครับศาลฎีกาแม้จะพิพากษาว่ามีความผิด แต่ศาลฎีการอการลงโทษครับ ซึ่งเป็นนิมิตใหม่แล้วก็ เขาเรียกว่าเป็นเป็นสิ่งที่ผมเคยไม่ไม่เคยเจอว่าเช็คที่มีมูลค่าสูงขนาดนี้แล้วศาลศาลสูงรอการลงโทษนะครับนั่นคงท่านคงเห็นว่าคดีเช็คเป็นคดีที่มีโทษเพียงเล็กน้อยนะครับ ดังนั้นนัยยะที่ที่ผมกำลังจะสื่อสารให้ทุกท่าน ทราบแล้วก็ได้ได้เป็นข้อมูลก็คือว่า คดีเช็คมันเป็นคดีที่ไม่ไม่ใช่คดีอาชญากรหรืออาชญากรรมนะครับเป็นคดีที่ แม้จะมีบางทีแม้แม้จะมีมูลค่าสูงแต่ว่าก็เป็นโทษเล็กน้อยซึ่งอยู่ในวิสัยที่ศาลจะรอการลงโทษให้ได้แต่ก็ต้องย้ำนะครับว่าการรอการลงโทษเป็นดุลพินิจของศาลล้วนๆหรือว่าเป็นดุลพินิจของศาลโดยแท้แม้ว่าคดีเดียวกันเหมือนกันอะไรต่างๆศาลแต่ละศาลแต่ละท่านแต่ละองค์คณะอาจจะใช้ดุลพินิจในการรอการลงโทษไม่เหมือนกันก็ได้ เรื่องนี้ก็ต้องเคารพดุลพินิจของท่านนะครับท่านใดหรือว่าทนายความทนายความท่านใดที่ต้องการนำคำพิพากษาศาลฎีกานี้ไปอ้างอิงนะครับก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ ตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งหกหนึ่งห้าทับสองห้าหกสาม นะครับ
วันนี้ก็ถือว่าเราได้รับความรู้แล้วก็ประสบการณ์ตรงจากพี่ทนายนำชัยเนี่ยเอ่อเรียกว่าเยอะพอสมควรเลยก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ช่องนำชัย Lawyer Channel นะครับ จะได้ไม่พลาด episode ต่อๆไปนะครับ ว่าเราจะมาให้ความรู้ในเรื่องอะไรอีกสำหรับวันนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ